สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ๆทุกทุกท่านเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามอีกแล้วจ้าพี่น้อง ตื่นมาเข้าครัวพาพี่น้องเข้าครัวกินข้าวคือเก่าจ้า มามื้อนี้สิไปเฮ็ดแนวไอ้แนวกินนะจ้า จักสิเฮ็ดหาหยังกินหยังว่ามื้อนี้ คิดอยากหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง
โอ้แบบห้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแซบนัวครัวอีนางทิพย์จ้า
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องได้เวลากินข้าวเช้าของทิพย์นะคะ ข้าวเช้าทิพย์ก็ประมาณสี่โมงแลงจ้ะพี่น้องโอ้ย
ข้าวเช้าเลย คำแท้ แล้วข้าวแรงเนี่ย
ข้าวแลงประมาณเที่ยงคืน <laughs> มาจากมื้อนี้ ได้ซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้องซุปหน่อไม้กับปลาปลาปลาแห้งจ้ะอบปลาแห้งจ้ะกับไข่ต้มกินง่ายๆมื้อนี้มาจ้ะมากินนำกัน มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวกับทิพย์เด้อ ซุปหน่อไม้ส้มอย่างแซ่บเลยจ้ะ
ใส่
อืม ขออายด้วยกันเหรอพี่น้องมันข้ามเขาแล้วเลย
กินข้าวใหญ่
อืม
จวดจวดอืม
อืม อืม
น้ำมันส้มอีกแล้วมาบ้านก็น้ำมันส้ม
อืมเพราะว่าหลังแกงหน่อไม้ส้มจ้ะ บ้านนี้มักหน่อไม้เด้อจ้ะ หมูยอก็มีจ้ะ
อุ้ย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  แม่ เก้า เออ กลางแล้วนะ
อืม
เป็นแผ่นคือแก้วซะ
อืม เป็นแค่ใหญ่ๆสิละแซ่บ อืม ยังหาคำตอบนี่บ่ได้อยู่จ้ะนี่ผักอีหยัง
คือมาเถอะเลือกหา
ตลาด
ถามพี่น้องเด้อ
ถามพี่น้องอันนี้ผักอีหยังเนาะจ้ะนี่ ที่บ่รู้จักว่าผักอีหยังผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ใต้มาใต้คลิปนี้มาให้เบิ่งให้ฟังหน่อยเด้อ
คือผักซีเหรอแต่มันประมาณกินกินคือผักซีเด้อ
อืม แต่ว่าอร่อยหอมอ่ะกินกับป่นคือสิแซ่บค่ะกินกับลาบก็แซ่บเด้อว่าน
มันหอมป้อมอ่ะ
อืม
ผักชีบ้านข้อยเอิ้นผักชี
มัน
ผักชีอันนั้น
ตัวใบมันจับเพื่อน
ผักชีผักชีกุ้ง คืออิหยังวะ กินกับป่นนั่นล่ะ
อืม
มันสิคล้ายคล้าย <coughs> กับอันอิหยังก็
สีหอม
ที่เราใส่ยำนะ
ขึ้นฉ่ายบ่
อืมคล้ายคล้ายกัน แต่ว่านี่สิออกไปลาวกว่า มันปลูกผักชีกับผักอันนั้นใกล้กัน <coughs> อันนี้ละเกิด
เออ แม่นค่ะ
แซมมาสอด
อืม มันสอดมาส่ำใบกะเพรากับโหระพาล่ะ
คือลูกครึ่งอะจ้ะสรุปว่าเป็นลูกครึ่ง
เดาอย่างเดียว อืม ยามนอนก็คิดแต่ว่ากินข้าวกับหยังว้ามื้ออื่น
อืมอืม
อิหยังไปเฮ็ดหยังให้กินว้ามื้ออื่น
หน่อไม้ส้มอีกบ่น้อว่าติ
อืม
หาแต่แนวกินพี่น้องแต่ละมื้อ
บ่ธรรมดาเดะหน่อไม้ส้ม
จักสิกินหยังจ้ะ
อยู่ในเรือนเป็นเดือนพู้นเดะ กิน
ของแซ่บมันก็ต้องอยู่โดนๆแหน่
อืม
Yeah. เบิ่ง เบิ่ง นี่ใครจะอาบน้ำนะ
กินข้าวแล้วท้องลงอาบน้ำให้ลูก
กินทุเรียน
หือ
กินทุเรียนได้ไหม
อืม
อืม
แซ่บจ้ะตอนใหญ่ๆซุบหน่อไม้ส้มมักกินตอนแบนๆใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะมันแซ่บ
อืม
อืม กินกับซุปบักเขือแซ่บนะ
หืม
อืม ก็บักเกลือ
มันก็คือบอกเราบอก
ปลาเนี่ย
อืม
ตำบักถั่วก็แซ่บ
อืมนั่น
บักแตงก็แซ่บ
อืม
อืม
<laughs>
มึงอะ
อืม
อืมอ๋อ
อืม
กินอ่างพี่น้อง เอฟ ซี จ้ะคำใหญ่
อืม
ๆเอ่ยเพิ่นว่าเขากินเป็นแต่แซ่บแท้ แซ่บจ้ะ
แต่ที่ดี
กินหยังก็แซ่บจ้ะ
อ้าว
มื้อนี้บ่สมไว้มื้อนี้
อิหยัง
อืม
อืม
มื้อนั้นอบลืมไหมทวนทวนทวนอยู่
อันนี้ไปยังบ่
ปลาขาว
เนี่ย
อร่อยฮะ อันนี้อบทะเลก็อร่อย
เอาเบิดล่ะ
อุ้ย
อ่ะแล้วกินคำใหญ่อะพี่น้องเขาหมดเร็ว
ลงเอาลงเอาเลยล่ะ
<laughs> สี่โมงแล้วหิวข้าว
เจ้าของเรือนก็สิบ่อิ่มไอ้แกก็มากินเบิด
มากวนกันนะจ๊ะมากวนอ้าย เว้าเล่นกันเว้านัวบ่หัวม่วน
ก็สร้าง
อืม หมูยอ จาก ลาสเวกัส อืมเขาวิเศษมาแต่ไสเนี่ย
เสกมาก
เต็มติ๊บคือเก่า
เขาทิพย์
อืม
ข้าวทิพย์ข้าวพิเศษเหรอ
ข้าวอีทิพย์
เขาอีทิพย์นี่เหรอ
อืม
อืม
กินฮ้อนหัว อืม
อืม มีอะไรหลายกัน หลาย
อืมคุยเลยคุยหลายๆเลย
อืม
เว้ยกินเป็นอยุดดิ
หืม
กินเป็นอยุดดิ
ยังเนาะ
อ่ะ กินไหมกินจำก็ได้เป็น
ปลาร้ากับปลาร้า ประเทศนอกเราก็กิน
โอ้ปลาอย่าง
มันสู้
อืม
ไปเฮ็ดทุน่าสิ
อืม ปลาทูลุง
อืม ทุน่าบ่มี อีกเรื่องนะ
อืมมันบ่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดบ่
อืม
แล้วไงเผ็ดบ่ เอาออกอีกไม่ทัน
อืมบ่
ย่อออก อืมพริกเขียวอ่ะเอาถือมากลับ ตัดกลับลืม
อืมไข่มันสิบ่เบิดเนี่ย บ่เอาช้อนมา สด
โอ้
อืมก็มาใส่ช้อน ช้อนซักไข่ตัวนี้
อืม
ส่วนแล้วอ่อนแล้ว
เอาบ่
ของยาโอ๊ต
มันขี้เดียจ
อืมเอามาซื้อเอา
บ่
อืม
ขี้เดียจที่จะไปเอามือเอาปากเช็ดออก
สี่โมงก็ยังหอนคือเก่า หอนบ่หัน
โอ้ย ไม่
ไม่ร้อน
ไม่เลยแขนกูเนี่ย
บ่อยากออกไปไสเลยจ้ะ ออกไปแป๊บเดียวอ่ะเหนียว หัวเปียกเลยอ่ะ
ต้องหัวแตกหัวทั้ง เปียกบัด
อืม เหงื่อออกลมพัดมัน เหนียวมัน
สี่โมงยังแดดอยู่ฮะ
อืม
บ่บด
เอาไปให้ลูกชาย
อืม
หมอนกินหนังวะ
ซักผ้าคนนี้
โอ้
เอามันเบิดไหมพี่น้อง
เขาสองติ๊บ แต่เขาบ่เต็มหรอก
อืม
อืม คำ
มันคีย์บอร์ดอีหลีอ่ะ
คำใหญ่ อืม
อืม อุ๊ย
กินแนวนี้รสชาติแนวที่พอตอยู่วัด
คือเมียง
ต้องเผ็ดมันต้องเผ็ดกว่านี้เนาะ
ห้องไผ่
ข้าวเกลียว ตอนมาล่าสุด
อ๋ออืม
เออมาซิม ต้องเผ็ดกว่านี้
คือพออยู่วัด
เดี๋ยว
จะไปแดกไอ้แขกกันละ
กินนี่รสชาตินี่อ่ะ
นั่นแหละแก้วไป
กินเมียงกันหรอกนะ
ไปอยู่วัดสิแชะกว่านี้
นิดหน่อยเห็นกล่องเห็นเจ้าของในกล่องพี่น้อง แต่อ่อนเจ้าของเล่นกล้องมาที่นี่จังเลยสิได้หยอกใส่กันอยู่นี่
โอ้
เอา
แหลมละ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
เสียดายแล้วป่ะ
อืมพูดเลย อ้ายเรากินเพื่อ เอฟ ซี เด้อจ้ะ เอฟ ซี จากอเมริกาอังกฤษพุ่นเด้อเอื้อยเราติดตามนะ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่
เท่งเทงเท่งเทง
อืมฮึ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยจ้ะขอบคุณบ่าวเพชรกับสาวมนต์น้ำเด้อจ้ะที่แนะนำ เอฟ ซี มาติดตามช่องทิพย์เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ก็พี่น้อง เอฟ ซี ครับอ๋ออืม
อืม
พี่น้องบอกว่าเอาลงดูๆเด้อติดตามถ่าเบิ่ง ขอบคุณหลายๆจ้ะสิพยายามหาอิหยังลงช่องให้พี่น้อง ได้เบิ่งเด้อจ้ะโอเคค่ะพี่น้องอิ่มแล้วจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะขอบคุณทุกๆคนนะคะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยจ้ะกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า